สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้แอดก็มีเรื่องอัปเดตของชนาธิปสรงกระสินธ์ก็พักเรื่องของทีมชาติไทยไว้ก่อนครับมาเอาเรื่องนี้ก่อนครับเรื่องที่แฟนๆน่าจะได้เฮกันที่เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาก็มีรูปภาพหลุดออกมาครับว่าชนาธิปเองตอนนี้เริ่มซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเจ้าตัวเองก็แจ้งข่าวดีแฟนบอลว่าตอนนี้หายเจ็บเป็นที่เรียบร้อยสามารถลงสนามซ้อมได้อย่างเต็มรูปแบบพร้อมกับยืนยันว่ามีลุ้นที่จะลงสนามเจอทีมเก่าอย่างคอนซาโดเลซัปโปโรในวันที่ 18 มิถุนายนนี้คือหลังจากที่ชนาธิปได้รับบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อด้านขวาตั้งแต่เกมที่เอาชนะกวางโจว FC ในศึก AFC แชมเปี้ยนลีกนู่นเลยครับตั้งแต่เดือนเมษาที่ผ่านมาก่อนที่ทีมแพทย์จะให้เขาพักอย่างน้อย 6-8 สัปดาห์จนไม่สามารถลงสนามช่วยฟอนตาเล่ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงวันนี้แหละครับโดยเจ้าตัวเองก็ฟื้นฟูร่างกายมาอย่างต่อเนื่องและได้กลับมาฝึกซ้อมเบาๆตั้งแต่ช่วงกลางเดือนมิถุนาที่ผ่านมาในช่วงที่ฟุตบอลเจลีกพักเบรกเพื่อหลีกทางให้โปรแกรมทีมชาติญี่ปุ่น แต่ล่าสุดครับแฟนๆน่าจะได้เฮกันครับและก็แฟนบอลญี่ปุ่นก็น่าจะได้เฮกันครับที่ชนาธิปออกมายืนยันเองครับว่าตอนนี้ได้กลับมาซ้อมอย่างเต็มรูปแบบและก็ดีใจมากที่แฟนบอลเป็นห่วงอาการบาดเจ็บและก็ขอกำลังใจจากแฟนบอลเพื่อให้กลับมาลงสนามโดยเร็ว ซึ่งชนาธิปเองก็จะเตรียมที่จะกลับมาลงสนามให้กับต้นสังกัดอีกครั้งในเกมที่จะเปิดบ้านเจอกับทีมเก่าอย่างคอนซาโดเลซัปโปโรในศึกเจลีก 2022 จะแข่งขันกันในวันที่ 18 มิถุนายนเป็นวันเสาร์นะครับที่สนามคาวาซากิสเตเดียม ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเอามากๆเลยนะครับที่ชนาธิปหายเจ็บกลับมาในครั้งนี้ ก็ภาวนาว่าอย่าให้เจ้าตัวเจ็บอีกละครับถ้าเจ็บอีกนี่แย่แน่ๆเลย แต่เจลีกเลก 2 ปีนี้น่าดูมากครับที่มีทั้งสุภโชคและก็ชาววัดสุภโชคเองอยู่กับคอนซาโดเลซัปโปโรส่วนชาววัดอยู่กับเซเรโซโอซาก้า มันแน่ครับปีนี้มีถึง3คนที่ไปเล่นเจลีก เอาละเรามาดูบรรยากาศการฝึกซ้อมของฟอนตาเล่กันบ้างนะครับซึ่งการฝึกซ้อมก็ค่อนข้างที่จะเต็มรูปแบบและก็ relax ผู้เล่นไปพร้อมกัน นี่ก็เป็นช่วงรวมตัวครับก่อนที่จะฝึกซ้อมโคโดนิกิเองก็ติวเข้มครับเนี่ยครับเห็นชนาธิปไหมครับแวบๆหลบอยู่หลังเพื่อนร่วมทีม แจกเสื้อครับนี่ก็วอร์มร่างกายเบาๆนำโดยเรยะโทโนะที่เป็นตัวจริงแทนที่ชนาธิปตอนที่ชนาธิปเจ็บแล้วก็ใน FC ก็วิ่งกวยธรรมดานะครับ ก็มีการเดาะบอลดูครับชนาธิปทักษะของเขาโอ้โห เดาะซิกแซกครับดูครับจังหวะนี้ นี่ก็เป็นการแข่งขันเล็กๆน้อยๆครับเพื่อรีแลกซ์ผู้เล่น ชนาธิปอยู่ไหนโอชนาธิปอยู่ฝั่งเสื้อเหลืองครับตอนนี้ส่งบอลลอดขา ดูครับดูครับโอ้โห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  อินากะเร็วมากครับคนนี้ ส่งมาอีกแล้ว เป็นใครครับต่อไป แม่รวดเร็วครับ ต่อไปชนาธิปดูครับหายเจ็บหรือยังน่าจะหายเจ็บแล้วครับโอ้โหวิ่งกันสับขาแบบนี้ นี่ครับอยากให้ดูตรงนี้ครับคือฝึกซ้อมแบบนี้ ได้ทั้งพละกำลังได้ทั้งอัตราการเต้นหัวใจนี่ดูครับ ดูชนาธิปน่าจะฟิตแล้วครับคนนี้ เหลือแค่ฟิตเต็ม 100% ดูยกไม่ขึ้นนะครับลูกบอลก็น่าจะหนักนะครับ ก็ชมไปเรื่อยๆนะครับคลิปก็ค่อนข้างยาว 3-4 นาที นี่เป็นจังหวะเล่นลิงของชนาธิปกับเพื่อนร่วมทีมครับมีเอเนกะและก็วากิซากะส่วนใหญ่จะเป็นกองกลางครับที่เป็นตัวจ่ายบอลเล่นลิงอยู่วงเดียวกันก็รับชมกันไปเรื่อยๆนะครับบรรยากาศสามารถเข้าไปรับชมรูปแบบเต็มๆได้ที่ช่องฟอนตาเล่ครับช่อง YouTube แอดก็ขอลากันตรงนี้เลยนะครับยังไงก็สามารถติดตามข่าวสารของชนาธิปสงกระสินและก็การอัปเดตเรื่องต่างๆของเขากับเจลีกได้ที่ช่อง YouTube Entertain Sport กด Subscribe กดไลค์ให้แอดด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในข่าวอัปเดตของชนาธิปในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ